สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคมค่ะ ราคาทองคำสปอตย่อลงมาต่ำกว่า สามพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ ส่วนทางสัญญาฟิวเจอร์ส ซึ่งพุ่งขึ้นทำ New All Time High ด้วยส่วนต่างร้อยกว่าเหรียญ ขานรับรายงานของ Financial Times อ้างจดหมายชี้แจงนโยบายการค้าลงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ระบุสหรัฐเก็บภาษีนำเข้าทองคำแท่งหนัก หนึ่ง กิโลกรัม นักกลยุทธ์ KTAM ขออธิบายเหตุผลเบื้องต้นตามความเข้าใจคร่าวๆ คือภาษีนำเข้าค่ะเพิ่มแรงเสียดทานในการขนส่ง ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการส่งมอบทองคำจึงเป็นปัจจัยหนุนราคาฟิวเจอร์ส ขณะที่ demand ความต้องการซื้อทองคำแท่งในสหรัฐได้รับผลแง่ลบจากปัจจัยดังกล่าว ราคาสปอตจึงร่วงลงสวนทางกับฟิวเจอร์สค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่งห้า จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยภาคบ่ายรับแรงขายทำกำไรหลังดีดขึ้นมามาก คาดลดความเสี่ยงก่อนปรับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ และก่อนเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวของไทย ส่วนตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท และพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสองบาท สามสิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกับสกุลเงินส่วนใหญ่ในภูมิภาค จากปัจจัยราคาทองคำในตลาดโลกที่ค่อนข้างสวิงปรับตัวขึ้นลงแรงส่วนเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกเป็นวันที่ สาม ติดต่อกัน ขานรับผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนและการปรับเพิ่มคาดการณ์ผลกำไร นิกเกอิปิดไปที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบเก้าจุดหนึ่งห้า จุด บวก ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อย ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน เนื่องจากนักลงทุนซึมซับข้อมูลการส่งออกของจีนที่แข็งแกร่งเกินคาด ตลอดจนสถานการณ์ตึงเครียดด้านการค้ารอบใหม่ที่เกิดขึ้น เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดหกเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัส เนื่องจากนักลงทุนขายทำกำไรหลังจากดัชนีพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งในก่อนหน้านี้ และบรรยากาศการซื้อขายในตลาดยังถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นอีไลลิลลี่ซึ่งเป็นบริษัทยารายใหญ่ หลังจากผลการทดลองยาลดน้ำหนักของบริษัทออกมาน่าผิดหวัง ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบแปดจุดหกสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันสามร้อยสี่สิบ จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวขึ้นรายวันมากที่สุดในรอบกว่า สอง สัปดาห์ โดยรับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มการเงิน ขณะที่นักลงทุนประเมินผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่หลากหลาย มาตรการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐ และความเป็นไปได้ที่จะมีความคืบหน้าในการยุติความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าจุดสามสอง จุด บวก ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ จุด บวก หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เก้าพันหนึ่ หนึ่งร้อยจุดเจ็ดเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังจากสื่อรายงานว่าคุณคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ สมาชิกคณะกรรมการผู้ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดมีแนวโน้มที่จะได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานเฟดคนใหม่ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสลงไป ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบสามดอลลาร์แปดสิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล หลังทำเนียบเครมลินประกาศว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียจะพบปะกับประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าการดำเนินการทางการทูตเช่นนี้อาจจะทำให้สงครามในยูเครนยุติลง ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะลบไป ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบหกดอลลาร์สี่สิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสด้วยรับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย หลังจากมาตรการภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์เริ่มมีผลบังคับใช้ นอกจากนี้การเปิดเผยข้อมูลแรงงานล่าสุดของสหรัฐยังเป็นปัจจัยสนับสนุนการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยสัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสามดอลลาร์เจ็ดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในวันพุธหน้าค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ